สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการสื่อสารเพื่อการพัฒนาการเกษตรกันนะคะ ว่าในการพัฒนาการเกษตรเนี่ยทำไมเราถึงต้องมีการสื่อสาร การสื่อสารมันคืออะไร มันทำไปทำไม มีความสำคัญยังไง ในวิถีของการพัฒนาการเกษตรเนี่ยเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะเรียนรู้ผ่านมาแล้วว่าการพัฒนาการเกษตรเนี่ยคืออะไรนะคะ วันนี้เรามารู้จักอีกประเด็นหนึ่งของการพัฒนาการเกษตร ก็จะแนะนำนะคะให้รู้จักกับการติดต่อสื่อสารค่ะ การติดต่อสื่อสารในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า communication นะคะ communication นี่เป็นรากศัพท์จริงๆเนี่ยไม่ได้มาจากภาษาอังกฤษนะคะ แต่มาจากภาษาละติน ความหมายโดยรวมของคำนี้เนี่ยก็คือความเหมือนกันนะคะ เมื่อเวลาที่เอามาปรับใช้เป็น communication เนี่ยมันก็คือความเหมือนหรือความเข้าใจที่มีต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากจะบอกว่า เอ๊ะทำไมต้องใช้ต้องเป็นคำนี้ เพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงคำว่าการติดต่อสื่อสารหรือการสื่อสารนะคะ จะหมายถึงกระบวนการในการที่ส่งข้อความหรือว่าแลกเปลี่ยนข้อความแลกเปลี่ยนเนื้อหา ซึ่งเนื้อหาเนี้ยอะไรก็ได้ค่ะ ความคิด ทัศนคติ ทักษะประสบการณ์ ความรู้สึก หรือแม้แต่เนื้อหาที่เป็นความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ นวัตกรรมต่างๆนะคะ ก็คือแลกเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ค่ะ จากคนหนึ่งหรือว่าจากองค์กรองค์กรหนึ่งนะคะ ไปยังอีกบุคคลหนึ่งหรือว่าอีกองค์กรหนึ่ง คนแรกที่เป็นคนส่งไปเนี่ยเราเรียกว่าผู้ส่งสาร แต่คนที่เป็นคนรับข้อมูลข่าวสารของเราเนี่ยเราเรียกว่าผู้รับสาร เวลาส่งไป ก็จะต้องมีตัวที่เอาเนื้อหาตัวเนี้ยไปส่งที่ผู้รับสารใช่ไหมคะไอตัวที่เอาเป็นเป็นตัวเอาเนื้อหาของเราเนี่ยค่ะ ไปปลายทางหรือไปหาผู้รับสารนะมันก็คือช่องทางของการสื่อสาร ซึ่งในการสื่อสารแต่ละครั้งเนี่ยจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน ว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะทำการสื่อสารในเรื่องอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราพูดถึงการสื่อสารทางการเกษตร เราก็เพิ่มเนื้อหาลงไปนิดเดียวตรงที่ว่า สิ่งที่เราส่งไปไม่ว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารประสบการณ์ทัศนคติเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมดังที่พูดไปแล้วเนี่ยพวกนี้จะต้องเกี่ยวกับการเกษตร นะคะเน้นว่าเนื้อหาที่ส่งไปเนี่ยจะต้องเกี่ยวกับการเกษตรเพราะฉะนั้นถ้าเรา พูดเรียงเป็นถ้อยคำการสื่อสารทางการเกษตรเนี่ยก็หมายถึงการกระบวนการในการที่เราแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะคะจากผู้ส่งสาร ไปยังผู้รับสาร โดยที่ผ่านช่องทางการสื่อสาร แล้วก็ในแต่ละครั้งก็จะมีวัตถุประสงค์เฉพาะในการสื่อสารแต่ละครั้งนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันพิเศษตรงที่ว่าตัวเนื้อหาเนี่ยต้องเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ คราวนี้พอเป็นอย่างนี้เรารู้แล้วว่าในการที่เราจะสื่อสารทางการเกษตรเนี่ย เนื้อหาของมันต้องเกี่ยวกับการเกษตร ปลายทางผู้รับก็อาจจะเป็นคนที่เขามีความสนใจด้านการเกษตรแต่ไม่ใช่เกษตรกรก็ได้นะคะใครก็ได้ที่เขา มีความสนใจเพราะฉะนั้น การสื่อสารทางการเกษตรเนี่ย เราเลยถือว่า เป็นหัวใจ ของงานส่งเสริมการเกษตร เราจะไปส่งเสริมใครเราต้องสื่อสารกับเขาได้ เมื่อเราสื่อสารได้ เราส่งเสริมเป็นความสำเร็จประสบความสำเร็จการพัฒนาการเกษตรก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยเพราะอะไร เพราะการส่งเสริมการเกษตรเป็นการถ่ายทอด ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อปลายทางต่อคนรับในการสื่อสารของเรานะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะส่งเสริมได้เราต้องสื่อสารได้ด้วย ดังนั้นเราเลยบอกว่าการสื่อสารเนี่ยถือเป็นหัวใจของงานส่งเสริม เจ้าหน้าที่ส่งเสริมนักส่งเสริมจะไปส่งเสริมได้ต้องสื่อสารเป็นนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าการสื่อสารหรือการติดต่อสื่อสารเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้าง การติดต่อสื่อสารหรือการสื่อสารเนี่ยมีความสำคัญในหลายๆด้านเลยค่ะอย่างเช่นในชีวิตประจำวันในเรื่องการบริหารงานในเรื่องของเอ่อธุรกิจในเรื่องอุตสาหกรรมหรือแม้แต่ต่างประเทศไม่ได้เฉพาะแต่ของเราอย่างเดียวคราวนี้มาดูว่าแต่ละด้าน มันเป็นยังไง ด้านชีวิตประจำวันนะคะการติดต่อสื่อสารทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อสารกับคนอื่นรู้เรื่องทำให้เราเนี่ยได้รับประโยชน์ทำให้เราสามารถบอกความต้องการของเรากับคนอื่นได้ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันทำให้คนที่อยู่รวมกัน สามารถมีความเข้าใจที่ตรงกัน อย่างเช่นเราไปสั่งข้าวที่ร้านอย่างเงี้ยเราอยากกิน สมมติเป็นข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง ถ้าเราไม่สื่อสารไปยืนเฉยๆคนทำเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรามาทำอะไรถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะได้กินข้าวผัดกุ้งก็ต่อเมื่อเราต้องสื่อสารกับเขาจะด้วยการพูดหรือการเขียนก็ได้ดังนั้นในชีวิตประจำวันเนี่ยเราก็ ต้องใช้การสื่อสารตลอดเวลา ด้านถัดไปนะคะก็เรื่องของการบริหาร ในสังคมของเราหรือสังคมไหนๆก็ตาม เราทุกคนเนี่ยไม่ได้อยู่รวมกันแล้วก็มีเพียง บทบาทหรือฐานะเดียว อย่างเวลาที่เราเข้ามาอยู่ในสังคมเนี่ยมันต้องมีหันมีการบริหารในบุคในตัวสังคมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สื่อสาร เราจะไม่สามารถที่จะ ทำการควบคุมให้องค์กรหรือสังคมเนี่ยมันสามารถดำเนินงานไปได้ เอาง่ายๆเลย ในบ้าน ในบ้านก็มีการบริหาร นะคะ บริหารยังไงพ่อแม่ ก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมดูแลก็ต้องสื่อสารกับลูกกินข้าวแล้วเอาจานไปล้างเดี๋ยวถูบ้านด้วยนะออกจากบ้านอย่าลืมล็อกประตูนะนี่เป็นการสื่อสารเป็นการบริหารถ้าเป็นในหน่วยงานก็จะมีหัวหน้างานถูกไหมคะหัวหน้าใหญ่ที่สุดหัวหน้าชั้นที่รองลงมาเหล่านี้ก็ต้องสื่อสารกัน สั่งงานลูกน้องเสร็จลูกน้องบอกทำไม่ได้ แต่ว่าลูกน้องสื่อสารกลับมาหาหัวหน้าแล้วหัวหน้าก็ต้องอ้าวทำไม่ได้ต้องไปสอนงาน เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการบริหารที่ทำให้การดำเนินงานขององค์กรเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะคะ ถัดไป ความสำคัญของการติดต่อสื่อสารในด้านของธุรกิจ และอุตสาหกรรม อันนี้เนี่ยเราเห็นโดยทั่วไปเลยค่ะ นึกง่ายๆเลยเราดูโฆษณา โฆษณาเนี่ยเป็นการสื่อสารประเภทหนึ่ง ที่ใช้สื่อหลายๆแบบนะคะเข้ามาแล้วก็สื่อสารให้เราซึ่งเป็นคนรับสารเราเป็นคนดูไงคะเราก็รับอ๋อรับรู้แล้วว่าตอนนี้เขาขายอะไร จะกิน เค เอฟ ซี เหรอมีโปรโมชั่นนะจูงใจนะคะมีวัตถุประสงค์ในการสื่อสารเกิดขึ้นแล้วจูงใจให้มาซื้อ การสื่อสารเนี่ยในเรื่องของธุรกิจเนี่ยมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมาก เขาบอกว่าความสำเร็จของธุรกิจ จะสำเร็จได้ ถ้าคุณมีการสื่อสารที่ดี เพราะฉะนั้น ธุรกิจไหนก็ตามที่ ทำ ในเรื่องของกระบวนการสื่อสารได้ถูกต้องดีเป็นที่ยอมรับเชื่อได้ค่ะว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ อีกด้านหนึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเราไม่ได้สื่อสารแต่เฉพาะในองค์กรเราในประเทศเราในกลุ่มคนเรา แต่ว่าเราต้องสื่อสารกับในเรื่องของต่างประเทศด้วยในเรื่องของคนอื่นๆด้วย นั่นก็คือใหญ่ขึ้นไปอีกไม่ใช่เฉพาะชุมชนละ คราวนี้มันจะเป็นเรื่องของการเมืองการปกครอง เราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าทุกครั้งที่เวลาจะมีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเลือกอะไรก็ตามนะคะก็จะมีเนี่ยรถรถแห่บ้าง ไปปราศัยบ้างนะคะมีคนมา เดี๋ยวก็จะมีเอาประชุมตรงนั้นประชุมตรงนี้นะคะหรือ ในเรื่องของการปกครองประเทศเองนะคะการสื่อสารเนี่ยก็มีความจำเป็น ตอนนี้เรื่องของ โรคระบาดใช่ไหมคะโควิด สิบเก้า เรากำลัง เป็นประเด็นในสังคมของเราเลย เราจะไม่รู้เลยว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไง เราไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันรุนแรงขนาดไหนถ้า หน่วยงานหรือคนที่เกี่ยวข้องเขาไม่มีการสื่อสารกับเรา ไม่ว่าจะใช้ช่องทางไหนถ้าไม่มีการสื่อสารเราก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะฉะนั้น ความสำคัญในเรื่องของการเมืองการปกครองเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ความสงบเรียบร้อยเกิดขึ้นในสังคม คนในสังคมมีความเข้าใจร่วมกันว่าตอนนี้นะถ้าคุณอย่างกรณีที่ยกตัวอย่างไป โควิด สิบเก้า ตอนนี้ถ้าทุกคนอยากจะปลอดภัยคุณต้องควรจะทำมาตรการอะไรบ้าง รักษาระยะห่าง ทำความสะอาดร่างกายใช่ไหมคะบ่อยๆสวมแมสอันนี้ก็จะแล้วแต่หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นแล้วแต่ถ้าเป็นบุคลากรที่อยู่ในภาคสาธารณสุขที่เรารู้จักกันใช้ภาษากันว่าบุคลากรด่านหน้าอันนี้ก็จะเยอะกว่าเราอีก เนี่ยทุกคนมีความเข้าใจร่วมกันแบบนี้มันก็จะทำให้ประเทศเนี่ยสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปได้นะคะรัฐบาลก็พยายามช่วยหลายฝ่าย ที่อยู่ในประเทศอยู่ในสังคมเดียวกันก็ออกมาช่วยแม้แต่พวกเราเองก็สามารถช่วยได้โดยการที่ดูแลรักษาตัวเองนะคะไม่ให้ติดโรค นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นความสำคัญของการติดต่อสื่อสารอีกแบบหนึ่งที่มีต่อการเมืองการปกครอง คราวนี้ความสำคัญของการสื่อสารในด้านอื่นๆมีอะไรด้านอื่นๆก็พวกความบันเทิงใจการพักผ่อนหย่อนใจเวลาเราฟังเพลง เวลาเราดูภาพยนตร์เวลาเรา ไปดูคอนเสิร์ตนะคะหรือเราอ่านหนังสือ หนังสือที่ไม่ใช่หนังสือวิชาการนะพวกนิตยสารวารสารอะไรพวกนี้เหล่านี้เป็นการสื่อสารทั้งนั้นนะคะจะทำให้เราได้มีอารมณ์ร่วมแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย หลายครั้งที่เคยสังเกตตัวเองไหมคะเวลาที่เราฟังเพลง ถ้าเพลงไหนที่แบบโดนๆเราหน่อยเราก็จะอินไปกัน จะเศร้าจะดีใจ จะสนุก จะรู้สึกโดดเดี่ยวจะโอ้ย อันนั้นนะคือการที่เรารับสารนะคะเป็นอารมณ์ของเพลงของคนที่เขาร้องสื่อส่งมายังเรา เราซึ่งเป็นผู้รับสารเราเข้าใจเราหัวอกเดียวกันเลยอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ผ่านสิ่งต่างๆได้เวลาเราอ่านการ์ตูนหรือเรื่องขำขันเราก็จะหัวเราะ เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันทำให้ชีวิตเรามีการผ่อนคลายนะคะก็ยิ่งช่วงนี้เครียดๆกันด้วยวิธีการผ่อนคลายก็มีหลายแบบนะคะจะดูหนังจะฟังเพลงจะอ่านหนังสืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ตอนเล่นกีฬาช่วงนี้มีโอลิมปิกใช่ไหมคะอ่าเก็ตเล่นกีฬาอย่างเงี้ยยิ่งถ้าเล่นเป็นทีมต้องสื่อสารแน่นอนต่างคนต่างเล่นไม่ชนะ เล่นเป็นทีมก็ต้องส่งเสียงกันให้สัญญาณกันเนี่ยเหล่านี้คือการสื่อสารทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันมีความสำคัญในทุกๆด้านของชีวิตของของมนุษย์เลยของคนเลยนะคะไม่ว่าเราจะไปทำอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะถ่ายทอดนะคะให้ฟังว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีความสำคัญยังไง อ่ะ คราวนี้หลังจากที่เราเรียนรู้กันเสร็จแล้ว ช่วยทำ กิจกรรมนะคะของชั้นเรียนให้ด้วย ก็สแกนตามนี้เลยค่ะแล้วก็เข้าไปทำได้เลย คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ย ทำไปแล้วมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรบ้างนะคะวัตถุประสงค์ที่เป็นวัตถุประสงค์หลัก ของการติดต่อสื่อสารเนี่ย ก็จะมีคนรวบรวมไว้หลายคนนะคะก็ได้รวมมาให้พวกเราได้เรียนรู้เป็นเบื้องต้นไว้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมดแปดข้อ ข้อแรก เราสื่อสารเพื่อเป็นการแจ้งข่าวสารนะคะมีข้อมูลข่าวสารอะไรที่เราอยากจะแจ้งก็แจ้งไปให้คนที่รับสารเนี่ยเขาได้รับรู้ว่าข่าวสารมีอะไรบ้างนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่สองเราทำการสื่อสารเพื่อที่จะชักชวน จูงใจโน้มน้าวให้คนที่เราเป็นเราสื่อสารด้วยเนี่ยเขามีความเห็นด้วยคล้อยตามนะคะหรือมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันกับเรานะคะอันนี้เป็นอันที่สอง อันที่สามเป็นวัตถุประสงค์ ที่ เราใช้กันในการเรียนรู้อย่างตอนนี้วัตถุประสงค์หลักนะคะ ของครูก็คือต้องการที่จะให้พวกเราเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับเนื้อหาที่เป็นวิชาเรียน เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ในข้อสามก็คือเพื่อต้องการให้ ศึกษานะคะถ่ายทอด สั่งสอนหน้าที่ของคนเป็นครูบาอาจารย์ใช่ไหมคะก็จะทำหน้าที่ถ่ายทอดนะคะสั่งสอนให้ความรู้ วัตถุประสงค์ในข้อที่สี่ก็คือเพื่อที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับผู้รับสาร ใครก็ตามค่ะที่เป็นผู้รับสาร เวลาเราสื่อสารเราก็จะต้องพยายามทำให้เขาเกิดความพึงพอใจซึ่งมันก็จะเป็นหลักพื้นฐานของมนุษยสัมพันธ์ ถ้าเรามีความพึงพอใจต่อกันอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพูดจาดีๆต่อกันให้ดูรูปภาพสวยๆฟังเพลงเพราะๆมนุษยสัมพันธ์มันก็เกิดขึ้นได้ง่ายใครที่พูดดีกับเรานะคะเราก็อยากจะพูดคุยกับเขานะคะ วัตถุประสงค์ข้อถัดไปก็คือ การติดต่อสื่อสารเนี่ย เราทำไปเพื่อที่จะให้ควบคุมพฤติกรรมของบุคคลเป้าหมายของเราให้เป็นไปตามแนวทางอันนี้คืออะไร ก็พวกกฎระเบียบทั้งหลาย นะคะที่เขียนขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวอักษร ตัวอักษรก็ถือเป็นช่องทางในการสื่อสารของเราแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นพอมีระเบียบมีกฎเกณฑ์มาเราเอาตัวเนี้ยมาสื่อสารให้กับบุคคลเป้าหมายคนในสังคมรู้เขาก็จะได้ไม่ทำผิดระเบียบไม่ทำผิดกฎ ถัดไปเราสื่อสารเพื่อที่จะเป็นการรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่เพื่อใช้ในการพัฒนา อย่างของเราเนี่ยเราเน้นเรื่องของการพัฒนาการเกษตร การสื่อสารของเราก็อย่างเช่นใน วัตถุประสงค์ข้อนี้อย่างเช่นเราลงไปแล้วก็ไปสำรวจ ความต้องการของเกษตรกร เขาต้องการอะไรบ้างนะคะ ไปสำรวจเรื่องความพึงพอใจ ในนโยบายต่างๆพึงพอใจไหม หรือ ไปดูเรื่องของ การมีส่วนร่วม ในชุมชนเนี้ยเขามีส่วนร่วมในการพัฒนาการเกษตรยังไงบ้าง เราลงไปเนี่ยเราก็จะไปเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มา ช่วงนี้ก็จะมีของสำนักงานสถิติแห่งชาติ คุณมาดีรู้จักไหมคะ คุณมาดีเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นคนที่ไปรวบรวมข้อมูลนะคะจากที่ต่างๆตามหัวข้อ อันนี้จะรวมทั้งการเกษตรและไม่ใช่การเกษตรนะคะก็จะไปรวบรวมมาแล้วก็เอามา รวมเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นฐานข้อมูลของประเทศเลยใหญ่มากแล้วเอาข้อมูลนี้ค่ะไปเป็นข้อมูลสำหรับการวางแผนในการพัฒนาการเกษตรหรือพัฒนาประเทศในด้านอื่นๆต่อไป นะคะ ถัดไป วัตถุประสงค์อีกอันหนึ่งก็คือเราต้องมีการติดต่อสื่อสารกันเนี่ยเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในสังคม จริงๆสังคมทุกสังคมอะค่ะต้องมีการ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่เธออย่ามายุ่งกับฉันฉันไม่อยากไปยุ่งกับเธอมันก็ มันก็ไม่เกิดการ พัฒนานะคะไม่เกิดมนุษยสัมพันธ์ต่อกันแล้วเราอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกค่ะเราก็ต้องมีการสื่อสารระหว่างกันเพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ในสังคมเนี่ยมันดีขึ้นสังคมมีความเข้มแข็งขึ้นแล้วในที่สุดเนี่ยมันก็จะมีความสามัคคีแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้ วัตถุประสงค์อีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับการติดต่อสื่อสารนี้ก็คือเพื่อลดความตึงเครียดในสถานการณ์ต่างๆ ช่วงนี้ราคาผลผลิตไม่ดี จริงๆมันก็ เป็นผลกระทบนะคะผลผลิตผลผลิตออกมาตามปกติเพราะผลผลิตไม่ได้เป็นโรคถูกไหมคะ ผลผลิตเนี่ยออกมาตามปกติแต่สถานการณ์ในสังคมเนี่ยมันบีบบังคับ จะไปไหนจะทำอะไรจะกินจะอยู่มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นมันเป็นไปได้ยากนะคะที่จะทำให้วิถีชีวิตของเกษตรกรเนี่ยผลิตออกมาแล้วก็ขายได้เหมือนปกติเลยตอนนี้ไม่ใช่ละเพราะว่าการระบาดของโรคเนี่ยมันส่งผลกระทบทุกคนมีความเครียดดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรต้องมีการสื่อสารที่เป็นข้อมูลเป็นความจริงต่อกันนะคะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วเราจะได้ช่วยกันแก้ไขได้ เช่นชะลอการผลิตลง นะคะหรือปรับเปลี่ยนไปถ้าเป็นการปลูกพืชก็มีการปลูกพืชที่หลากหลายชนิดมากขึ้น บอกว่าโอ๊ยฉันไม่เคยมีความรู้ในเรื่องนี้มาก่อนเลยไปอบรมเนี่ยสื่อมีเยอะแยะเลยนะคะหรือหาความรู้ ทำเพียงเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดแล้วก็ มี มีต้นทุนนะคะที่เหลือสำหรับการดำเนินชีวิตการเลี้ยงครอบครัวไปได้ก็ให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปก่อนสถานการณ์การเนี่ยถ้าเราทำความเข้าใจการสถานการณ์ของความตึงเครียดต่างๆมันก็จะเบาบางลงคือมันคงไม่หายหรอกค่ะเราคงต้องใช้ความอดทน แล้วก็ช่วยกัน นะคะที่จะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้ในสังคมเกษตรก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารกันเยอะๆแต่อย่าลืมนะคะว่าข้อมูลที่เราให้ในการสื่อสารเนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่เป็นจริงนะคะถูกต้อง เพราะถ้าเราได้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นจริงมาเนี่ยมันวางแผนมันก็ผิดแผนไปหมด เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของการติดต่อสื่อสารโดยทั่วไปเนี่ยทั้งแปดข้อจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นว่าในแต่ละครั้งเราต้องการจะสื่อสารอะไร อย่างวันนี้ครูมาครูก็มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญก็คือ เพื่อให้ความรู้กับพวกเราครูก็คงไม่เน้นเรื่องของความบันเทิงอะไรเยอะใช่ไหมคะก็แต่คราวหน้าถ้าเราเจอกันในสถานการณ์แบบอื่นครูต้องการให้พวกเราได้รับความบันเทิงครูก็อาจจะมีวิธีการสื่อสารอีกแบบ นะคะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะเป็นบุคคลที่จะไปสื่อสารกับใครเนี่ยก็ขอให้คำนึงถึงเรื่องของวัตถุประสงค์ในการสื่อสารไว้ด้วย อ่ะวันนี้เป็นหัวข้อสั้นๆค่ะ แค่หัวข้อเดียวเรื่องของวัตถุประสงค์ อันนี้เป็นกิจกรรมนะคะ ใน ประจำหัวข้อหัวข้อนี้ก็คือเราก็ ทำควิสได้เลยค่ะ